ครับชื่อก้องสุรินทร์ สจ.เล็กเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้ซ้อมมาเกือบเดือนครับเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจ.เล็กครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเพื่อนๆในค่ายครับจักรชัยแล้วก็มีรุ่นพี่ช่วยกด
ก็ฝึกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
55ครับประมาณนั้น
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ครับเดิน
และอย่างวันนี้เราเจอกับเจริญเงิน
เตะ ใช่ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังไม่เคยครับ
เป็นไฟแรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษากี่วันต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ไปศึกษาดูบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เขาก็มีฝีมือบ้างบู๊บ้างทำนองนั้นแหละ
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงที่เจอเขา
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยกี่ไฟต์ละ
ครับ ต่อยมา3ไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ไฟต์แรกนี่ไปต่อยที่
ช่อง7ครับ
ช่องเจ็ดเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้มาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ช่องเจ็ด
วันนั้นต่อย111ครับ
แล้วไฟต์ที่สองที่ต่อยที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
วันนั้นเจอกับแดนกะหลงครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้เหมือนกันครับ
แพ้กันเวทเท่าไหร่วันนั้น
111เหมือนกันครับ
อ๋อแล้วไฟต์ที่สาม
มันเจอกับขวัญทองดิสพันธ์ครับ
ที่
ช่อง7ครับ
ช่องเจ็ดเป็นไง
ก็แพ้เหมือนกันครับ
สามไฟต์ติดเลยก็เวทเดิมเลย
เวท12 112 ขยับ
เวท10 อ๋ออันนี้ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้ววันนี้มาต่อย 112แล้วกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
112ครับ เกินจุด2 ครับ
เกินอยู่สองโอ้ยเดี๋ยวเดินไปเดินมาสบายแล้ว ยังตอนนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ 100%ครับ
100% เนาะ สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรงครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บ
ไม่มีครับ
วันนี้ต้องแจ้งเกิดแล้ว
อันนี้ต้องเกิดครับ
คู่แรกด้วย
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ 20-30 ไฟต์ประมาณนั้นครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากเชียร์ก้องสุรินทร์ สจ.เล็กเมืองนนท์ด้วยนะครับผมครับ
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับ
ไฟต์ที่สี่ไม่มีแพ้แล้วต้องเอาคืนแล้วนะ
ต้องตีไข่แตกต้องตีไข่แตกครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ขอบคุณครับ